OTOPขายดีSME ขายรวยครับ รายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทนะครับ มีหลากหลายธุรกิจที่มาออกในรายการนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้เห็นว่าเขาบริหารจัดการกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ เชิญครับคุณกิ๊กซี่มีข้อคิดมาฝาก
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ
ครับ
อะไรที่ไม่ใช่ของเราต่อให้แย่งมาได้ก็ไปจากเราอยู่ดีค่ะ
การแย่งลูกค้า
ค่ะ
หรือการที่เราจะเปิดตลาดให้เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรฮะทำสินค้าของเราให้ดีเป็นพอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ผมยอดรักรุ่งเรืองครับ ก็เป็นเจ้าของคณะลิเกยอดรักรุ่งเรืองครับผม
ทำธุรกิจคณะลิเก
ใช่ครับ
นะฮะลงทุนไปเยอะไหม
มากพอสมควรครับเพราะว่า
หลัก เป็นหลักเลยฮะ
ก็หลักแสนหลักแสนไปจนถึงหลักล้าน
หลักแสน จนถึงหลักล้านนะฮะทำธุรกิจด้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
ครับผม มาได้ประมาณ6ปีแล้วครับ
6 ปีนะฮะ
ใช่ครับผม
คณะลิเกเนี่ยมีมากมายในประเทศไทยเราตอนนี้ประมาณ
โอ้นับไม่ถ้วนครับ
นับไม่ถ้วนน่าจะมีหลักหลายพันจนถึงหมื่น
ใช่ครับ เป็นหลักหมื่น
หลักหมื่นนะฮะ
หลักหมื่นน่าจะหลักหมื่น
หลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นคณะ
การบริหารจัดการคณะลิเกเนี่ยนะครับต้องดูแลกี่ชีวิตครับ
ก็โดยรวมมันมีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ของคุณเป็นไซส์ไหน
ก็มีทั้งหมดครับ เพื่อที่ว่า
นะ
ตาม
ความต้องการของลูกค้า
ลูกค้าใช่เป็นความต้อง ตามความต้องการของลูกค้า
ครับ
มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ครับผม
รับงานอยู่ที่ประมาณคืนละอยู่ที่กี่บาท
ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าแล้วแต่สถานที่ใกล้ไกลด้วย
ไซส์ใหญ่สุดนะประมาณ
ไซส์ใหญ่สุดก็7-8 หมื่น
สามารถรับงานได้ถึง 7-8 หมื่นที่ลูกค้าเคยติดต่อนะ
ครับผม ครับผม
ฮะแล้วก็ขนาดไซส์เล็กสุดล่ะ
ก็2-3 หมื่น
2-3 หมื่นจนถึง 7-8 หมื่นสามารถที่จะ
ครับผม
จ้างคณะลิเกยอดรักรุ่งเรืองไปทำการแสดงได้
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับเป็นธุรกิจที่แปลกใหม่น่าสนใจในความรู้ของคุณนะฮะแต่ว่าเขาทำมานานแล้วนะครับธุรกิจลิเกนี้อ่ะตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน 2 Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท .com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับติดต่อโฆษณาออกรายการได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอนะครับไปทำความรู้จักกันนะครับคณะลิเก ยอดรักรุ่งเรืองนะครับทำไมคุณถึงจับธุรกิจนี้ครับ
เป็นความชอบส่วนตัวครับ
โอเคนะนี่คือเวทีของคุณนะฮะโดยปกติการจ้างงานลิเกเนี่ยนะครับคุณจะเอาอะไรไปให้ลูกค้าบ้าง
ปกติลิเกก็จะมีการแสดงเป็นการแสดงลิเกใช่ไหมครับ
แสดงที่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวนี้
ปกติก็จะเริ่มแต่3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
อย่างไซส์นี่กี่บาทครับ
และต้องแล้วแต่สถานที่ด้วยครับ
เนี่ยในภาพนี้เลยสมมติในกรุงเทพอ่ะ
ถ้าในกรุงเทพก็ 50,000 60,000
5-6 หมื่นนะครับไซส์นี้นะครับ
คือ เวลาไปแสดงบางครั้งบางงานก็ไม่ได้มีเฉพาะลิเกอย่างเดียว
อืม
ก็เป็นการเอาคอนเสิร์ตไปรวมผสมผสานกับ
อื ม
การแสดงลิเกด้วยครับผม
ครับนี่คุณก็ไปออกรายการต่างๆนะฮะเรียกว่าก็ต้องมีการโปรโมท
ก็ไปออกรายการต่างๆครับ ใช่ครับ
คณะให้เป็นที่รู้จักนะฮะ
ใช่ครับ
งบประมาณที่บอก 20,000 30,000 จนถึง 5-6 หมื่นความแตกต่างอยู่ที่ไหน
ก็หนึ่งตัวนักแสดงสองด้านเวทีแสงสีเสียง
จำนวนจะต่างกันยังไง
ใช่ก็ อย่างตัวนักแสดง ถ้าขนาด เล็กเราก็ใช้จำนวนผู้แสดงที่จำกัด
ประมาณกี่ท่านสมมติ 30,000 เนี่ยประมาณกี่ท่าน
ถ้า30,000เราก็ต้องหักค่าเวทีค่าปี่พาทย์เพราะว่าตัวนักแสดงอะไรมันหลายๆองค์ประกอบรวมหลายๆอย่าง
โอเคก็จะจำนวนก็จะลดน้อยลง
ครับผม ใช่ครับจำนวนก็จะลดน้อยลง
นะฮะ ถ้า 7-8 หมื่นก็เต็
ใช่ครับก็จะเต็มที่
มที่เลยนะฮะ
ครับทั้งนักร้อง
อ๋อคือมีคอนเสิร์ตด้วยไง
แดนเซอร์ มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
นะฮะถ้า 7-8 หมื่นก็มีคอนเสิร์ตด้วยถ้า 2-3 หมื่นอาจจะเป็นแต่ลิเกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ครับผมก็เป็นลิเกอย่างเดียว
บางทีไปแสดงนี่ก็ไม่ต้องเอาฉากไปก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เขามีอีเวนต์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะเราก็ไปแต่ตัวของผู้แสดงก็ได้
ไปแต่นักแสดงก็ได้ครับ
นะครับวันนี้ธุรกิจลิเกเนี่ยมีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนในการจ้างไปเล่น
จริงๆตอนนี้
โดยเฉพาะของคณะคุณเนี่ย
ก็มีไม่มากเหมือนเมื่อสมัยก่อนนะครับเพราะว่าลิเกเดี๋ยวนี้มันจะมีงานตามเฉพาะ
ครับ
อย่างงานวัด
อืม
งานศพ
ครับ
งานบวช
ก็ว่ากันไป
จะประมาณนี้ครับ
ธุรกิจนะฮะลิเกคณะลิเกยอดรักรุ่งเรืองของคุณจุดเด่นคือ
จริงๆแล้วครอบครัวผมไม่ได้เป็นลิเก
อืม
แต่ด้วยความที่ชอบ
ครับ
ลิเก ในเมื่อมาทำแล้วเราก็ต้องการอยากจะทำผลงานด้านหน้าเวทีของเราคือเป็นงานที่เราขาย
อืม
เราก็อยากจะให้งานด้านหน้าเวทีของเราดีเพราะฉะนั้นกลุ่มนักแสดงเราพยายามจะคัดเลือกเอาคนที่เป็นมืออาชีพ
ครับ
มาร่วมแสดงกับเราครับ
อืม คุณก็เป็นศิลปินนักร้องด้วยไปโปรโมตตัวเองตามงานอีเวนต์ต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับก็นอกจาก
นะฮะแล้วก็รับงานลิเกด้วย
ใช่ครับ นอกจากแสดงลิเกก็ร้องเพลงด้วยครับ
ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้การบริหารจัดการของคุณคุณมีเทคนิคในการบริหารจัดการคณะลิเกของคุณอย่างไรครับสุดท้าย
สุดท้ายนี้เทคนิคการบริหารจัดการคณะลิเกของผมก็คือ
ครับ
หนึ่งการควบคุมลูกน้อง
ครับ
เราอยู่ด้วยกันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันมากกว่าฮะ
ครับ
ครับผม
ต้องให้ความ
ให้ความ
สนิทสนมกลมเกลียว
ใช่ครับให้ความสนิทสนม
ไว้วางใจในการทำงานร่วมกับเรานะอ่ะโอเคเชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับ
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present ยอดรักรุ่งเรืองลิเก or a Thai traditional dramatic performance. If you are looking for a professional Thai traditional dramatic performance, or we know it as Like, kindly contact ยอดรักรุ่งเรือง by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
ถ้าคุณมองหาลิเกนะครับที่ครบเครื่องแบบนี้นะครับกับคนที่ตั้งอกตั้งใจในการประคับประคองสร้างธุรกิจนี้ผมว่าสำคัญนะ
ค่ะ
วันนี้มหรสพแบบนี้นะครับต้องได้รับการอนุรักษ์โดยลูกค้าหรือคนที่จัดงานต่างๆก็เปิดโอกาสให้กับเขาหน่อยนะครับขอบคุณยอดรักรุ่งเรืองนะครับพระเอกนักร้องลูกทุ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้คุณขายดีและขายรวยนะครับ
ขอบคุณครับ